มาแล้วมาแล้วเมนูแซ่บๆมาอีกแล้วครับผม สวัสดีครับทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายก้อสไตล์ครับ วันนี้นายก้อมีเมนูเด็ดๆมานำเสนอทุกท่านอีกแล้วครับ วันนี้นายก้อสิพาทุกท่านมาเฮ็ดต้มปลาค้อใหญ่ใส่ผักติ้วครับผม ก่อนอื่นเราไปเตรียมวัตถุดิบ และเบิ่งวิธีการเฮ็ดนำนายก้อเลยครับ
Okay.
สำหรับวัตถุดิบหลักของเฮามื้อนี้ครับ นายก้อได้ปลาค้อใหญ่มาตัวหนึงครับผมล้างทำความสะอาดสับเป็นตอนแล้วเรียบร้อยนะครับเนาะ สำหรับเครื่องแกงครับมื้อนี้ครับนายก้อสิใส่เป็นพริกจินดาแดงตำใส่กับหอมแดงครับผมแล้วก็สิมีหัวไชไทยทุบครับแล้วก็ข่าซอยนำครับผม สำหรับผักที่นายก้อสิใส่มื้อนี้ครับก็สิมีผักติ้วครับผมไปย่างตลาดได้ผักติ้วยอดงามมากครับแล้วก็สิมีผักอีตูแล้วก็พริกกะเหรี่ยงเอาไว้ลอยน้ำเนาะครับเนาะ หลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยครับเริ่มจากใส่พริกจินดาแดงลงไปในครกครับ ใส่หลายใส่หน่อยแล้วแต่ผู้มักครับแล้วก็หอมแดงเนาะครับเนาะ นายก็สิใส่ประมาณ เจ็ดแปด หัวนี่แหละครับ ประเทศนี้ก็ตำให้ทุกสิ่งทุกอย่างแหลกละเอียดเข้ากันครับผม ถ้าผู้ใดบ่มักแบบละเอียดก็ตำพอหยาบๆก็พอนะครับเนาะ ได้คือกันบ่ผิดครับ ทีนี้เราก็ได้เครื่องแล้วครับผมเราไปตั้งหม้อน้ำกันดีกว่าครับ
Okay.
ตั้งหม้อน้ำขึ้นเนาะครับเนาะใส่เครื่องแกงที่เราตำลงไปมันครับบักพริกกับหอมแดงเนาะครับเนาะ ล้างครกใส่น้ำล้างครกลงไปน้ำครับ นายก็ก็สิใส่ข่าซอยครับสิแก่จักหน่อยสีออกเหลืองๆครับผม แต่ก็มีหัวไชไทยทุบครับ หั่นเป็นตอนเป็นตอนครับผม บัดที่นี้ก็ใส่ผงปรุงรสลงไป ใส่เกลือจักหน่อยครับ รอให้น้ำเดือดพอน้ำเดือด เราก็ใส่พระเอกของเราลงไปเนาะครับเนาะ ใส่ปลาค้อลงไปเลยครับ บ่ต้องคนเนาะครับเนาะเดี๋ยวมันจะคาวครับ
Okay.
บัดที่นี้ครับปิดฝาไว้ครับถ้าให้น้ำเดือด พอน้ำเดือดแล้วเรียบร้อยครับผมนายก็สิซ้อนฟองข้าวออกนะครับเนาะหรือฟองอากาศครับผมค่อยๆซ้อนค่อยๆตักออกไปครับ หลังจากที่เราตักฟองอากาศออกเรียบร้อยครับเนื้อปลาตอนนี้ก็เริ่มสุกครับผม นายก็ก็สิใส่พริกกะเหรี่ยงลงไปนะครับเนาะเป็นลูกโดดครับ
Okay.
แล้วก็ใส่ผักติ้วลงไปครับ เพิ่มความสมความเปรี้ยว ให้กับต้มหม้อนี้ครับหลังจากนั้นครับนายก็ปิดฝาไว้ครับถ้าให้ผักติ้วคายความเปรี้ยวมานะครับเนาะ หลังจากนั้นครับชิมรสชาติเบิ่งครับผม นายก็ก็สิปรุงรสชาติครับ นายก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปจักหน่อยครับผมเพิ่มความเปรี้ยวลงไปอีกหน่อยเนาะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าครับเพื่อความนัวเนาะครับเนาะ ขาดบ่ได้ครับผงนัวครับโตนลงไป ตบท้ายด้วยน้ำปลาครับผม ค่อยๆโคเล่โคเล่โคเล่เบิ่งเนาะครับเนาะปรุงจนกว่าสิได้รสชาติที่เจ้าของมักนั่นล่ะครับ พอได้รสชาติที่เจ้าของมักครับ ขั้นตอนสุดท้ายเพิ่มความหอม เพิ่มความกลมกล่อมด้วยผักอีตู่ครับ ค่อยๆโคเล่โคเล่ให้เข้ากันเนาะครับเนาะ บอกเลยครับว่าหอมบักคักครับผม แค่นี้ครับเมนูต้มปลาค่อใส่ผักติ้วก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟครับ หลังจากนั้นครับก็มาจัดจานกันนะครับเนาะนายก็ตักแบบเรียวๆเลยครับบ่ได้เซ็ตบ่ได้หยัง เนื้อปลาค่อขาวจั๊วะครับ รสชาติส้มจักหน่อย น้ำต้มเนาะส้มจักหน่อยครับ หอมผักอีตู่อุ้ยเว้าแล้วก็น้ำลายแตกครับทุกท่านครับ ลองเอาสูตรนายก้อไปเฮ็ดซิมเบิ่งนะครับทุกท่านครับ
Okay.
รับรองทุกท่านจะติดใจครับผม เมนูบ้านๆเมนูบ้านเฮามิกได้เบิดครับผมบ่มีหยังผิดพลาดครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมเป็นกำลังใจให้นายก้อมาตลอดครับ ชมคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้นายก้อนำเด้อครับเด้อ อยากให้นายก้อเฮ็ดเมนูหยังเม้นมาเลยครับสำหรับมื้อนี้ครับ เมนูนี้นายก้อขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่เมนูหน้าครับ สวัสดีครับ